สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่ 19 คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของดินที่ใช้ปั้นนะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเนี่ย ตัวผมเองก็อยากแนะนำให้ใช้ ดินประเภทที่เรียกว่าดินน้ำมัน ซึ่งมันจะสามารถ นำกลับมาใช้ได้เรื่อยๆ ไม่เหมือนดินประเภทอื่น แล้วก็ไม่มีการแข็งตัวจะตั้งทิ้งไว้เป็นร้อยวันเป็นปี2ปีก็ไม่มีผลอะไร สามารถเอากลับมานวดๆแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิม คนที่แบบไม่เคยปั้นอะไรมาก่อนเลย แล้วเริ่มฝึกปั้นเนี่ย ผมขอให้ใช้ดินชนิดนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ส่วนจะเอายี่ห้ออะไรยังไงนั้นน่ะแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนยังไง เพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะให้เราได้เลือกใช้งาน และนี่ก็คือหนึ่งในดินน้ำมันที่สมควรที่จะ ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ใช้ในการปั้นจริงก็ได้นะ จริงๆแล้วใช้ในการตัวผมเองก็ใช้ทั้งในการปั้นจริงแล้วก็ในงานสเก็ต ดินตัวนี้เป็นดินที่ผมใช้ประจำเลยนะฮะ รู้สึกว่าถามว่าดินตัวอื่นดีไหมก็ดีนะ แต่ดินตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะใช้ บ่อย ก็ค่อนข้างจะชินมากกว่าดินน้ำมันยี่ห้ออื่น ซึ่งก็มีอีกหลายๆยี่ห้อนะฮะที่ว่าใช้แล้วดี ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว แต่ที่ผมให้ตัวนี้เพราะผมใช้ประจำเป็นดินน้ำมันยี่ห้ออิตาลีแต่เป็นคนไทยทำเนี่ยแหละ แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าเป็นบริษัทไหนอะไรยังไงทำ เพราะว่าเราใช้ดีก็มาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ นี่คือนวดแล้ว ดินจะเป็นลักษณะว่า นุ่ม นุ่มนุ่มปานกลาง ไม่ถึงกับนุ่มมาก แล้วก็ไม่ถึงกับแข็งมาก แล้วที่สำคัญสีเนี่ยเป็นสีเทา สีเทาเข้ม ซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการเห็น แสงเงานะ แสงเงาต่างๆ ความลึกความตื้นเนี่ย มันจะเห็นได้ดีกว่าดินสีอื่น นะผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเพื่อนๆที่จะฝึก หรือเพิ่งเริ่มต้นในการปั้นเนี่ย อยากจะให้ใช้ดินน้ำมันมา ไว้ฝึก ทำงานปั้นอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะฮะ ฝึกจนกระทั่งคล่องแล้วเก่งแล้ว เราถึงจะ มาใช้ ดินพิเศษประเภทอื่นนะครับ ไอ้ดินอย่างนี้ยี่ห้อนึงก็ได้เป็นสีออกน้ำตาลอย่างนี้นะฮะ เป็นยี่ห้อสิงโต อันนี้ก็มันจะถูกกว่ายี่ห้อของอิตาลี ดินไอ้ยี่ห้อสิงโตเนี่ยมันมีทั้งชนิดนุ่มแล้วก็ชนิดแข็งนะครับ เวลาเพื่อนๆสั่งก็สั่งแบบชนิดนุ่มมานะ ก็ปั้นได้นะฮะ แล้วก็ฝึกซ้อมได้ด้วย แล้วราคาไม่แพง ก็ เพื่อนๆก็ลองซื้อมาใช้ดูครับ วันนี้ผมขอจบเรื่องดินปั้นไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ